สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุภูสุคนครับมื้อนี้อาวทิดหล่า JB channel สิพามา <coughs> กินก้อยเนาะครับอยู่ร้านเก่าเนาะครับเนาะ ร้านลาบร้อยเอ็ด ต้มขมต้มแซ่บร้อยเอ็ดเนาะครับอยู่ถนนสิรินธรคือเก่าครับหม่องเคยมากินแล้วครับ <coughs> มื้อนี้เอาสั่งไอ้ <coughs> ก้อยไอ้หยังก็ ก้อยเสือน้ำตกเสือ ไอ้บัวลอยเสือครับมื้อนี้ เอาสั่งบัวลอยเสือเราจะถ่ายเบิ่งนะครับเด้อ จะได้กินบ่ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับบัวลอยเสืออันนี้อันนี้ต้มขมเพิ่นในแถมมานะครับทุกคนทุกโต๊ะที่มากินนี่บัวลอยเสือนะครับ เห็นบ่ครับ บัวลอยของแท้นะครับเลือดสดๆเลยครับแซ่อยู่นี่ครับใส่ข้าวคั่วมายังบ่ได้คนเลย นี่ครับ มันสิมีไอ้ เครื่องใน บัวลอยเสือใส่เครื่องในใส่ไส้อ่อน ครับแซ่บๆเลย ครับ มาครับพี่น้องว่านี่เขามีสองกองเลยครับเขา มันต้องกินสองกองกินกองเดียวมันบ่อิ่มมันต้องใส่สองกองครับพี่น้อง <laughs> เอามาครับบัดนี้เดี๋ยวเอาจะพากินนะครับเด้อบ่ได้เอาขากล่องมานำเก่าละเดี๋ยวตามนี่ตามนั้น <laughs> แต่มีเวลาสิพาเสียออดมา ใส่อยู่ ร้านนี้ อืม <coughs> อ่าเริ่มมาให้เบื้องต้นอันหนึ่ง <coughs> ผักเพิ่นเหมาสวนมาก็ครับผัก มีปัญญากินได้กินเลยผัก เหมาสวนมาอ่า นี่มีพริกกระเทียมให้พร้อม มักแนวไหนใส่เลย พริกกระเทียมนี่จังก็น้ำบักพร้าวครับนี่กระเทียมกระเทียมหลอดนี่ กระเทียมบ้านเฮานี่แหละครับนี่ซุปฮ้อนๆอายทวนๆเลยพี่น้องเอ้อ มามามา <coughs> มากินน้ำกันครับ อยากให้อัน เสี่ยวอดมากินน้ำโยเดี๋ยวว่างๆก็มีโอกาสเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพามากินอยู่เพิ่นสิมา โปรโมทร้านเอ้ยมา เพิ่นอิหยังก่อนเพิ่นอ่ารีวิวเพิ่นรีวิวร้านให้ เพิ่นนำเสียแล้วเป็นคนร้อยเอ็ดคนทางเดียวกันหมดละทางบ้านเดียวกันหมดละครับ อืม เดี๋ยวเอาส่วนของมึง นะครับ ตอนเสือหักเลยครับเนี่ย เสือหักๆแน่ๆเลยครับ แต่มันแข้งแห้งบ่ได้มันเป็นเสือแบบบัวลอยไหมพี่น้อง ผักเหมาสวน อืม อืม ไม่ค่อยไปหวัง แต่ไม่กินร้านนี้ไม่ค่อยไปหวังครับ เอาสองโปไปเลย สุดยอด เพิ่นเปิดเพลงนำบ่ว่าติดลิขสิทธิ์บ่ <laughs> อืม เดี๋ยวยัง เดี๋ยวบางเดี๋ยวเอาจะไป ตัดต่อได้อะ เอาไปตัดต่อตอนนี้เอาทายยาวเลยเด้อพี่น้อง ทายยาวเลยครับ
แต่เรี่ยวแรงพี่
แจ่วประเภทแจ่วเราสิมีอยู่แบบแจ่วเปรี้ยวกับแจ่วขม แจ่วขมตาย ผมกินแล้วตายว้า <laughs> บ่แม่นครับพี่น้อง แจ่วขมอีหลีอืม ภาษาอีสานเขาว่าแจ่วขมอีหลีครับ บ่แม่นกินแล้วตายเด้อ <laughs> เอาบ่เล่น <laughs> ปัจจุบันบ่มากินหัวมันเด้อ แจ่วขมกินแล้วตายปัจจุบัน <laughs> ให้เลยบ้านเฮา ประเภททางเมาสวนมากสุดแนว เออแบบสาธิตผักกาดแซ่ หัวละมา เมาสวนมาก ก็ไป อะไรใบบัวบกแม่พี่น้อง เพิ่นยังก่อน เพิ่นมาตั้งท่านี่จ้ะ <laughs> เวลายิ้มขามหน้ากล้องพี่น้องเนี่ย ตัก กินลงไป นี่บรรยากินเนี่ย อืม กินแบบนี้อืม
อย่างเงี้ยดีไม่เป็นข้อเข่าไม่เป็นไร
อืม
ข้อเข่า
เวลากินได้กินแบบนี้พี่น้อง จะจะไปให้ลูกเมียตัวกินข้าวอยู่โรงพยาบาลแบบนั้นบ่ถูกต้อง เปียกแห้ง โอ้ อยู่ว่าเอาเป็นปอบว่าก็กิน กล้วย เรียกครับแง่ไปเลย <laughs> อืม แต่ว่ามากกินใบบัวบกก็ว่าอืมแต่ทำได้ ก็ ก็เอาบ่ เอาไปของเขา เอาไม่สมหวัง ผมมีคำว่าอกหักครับพี่น้อง <laughs> ก็ปฏิว่าคุย <laughs> เราเล่นครับพี่น้อง ทีหลาเราก็เป็นคนรักเดียวใจเดียวแหละแต่เราได้มักผู้ใดเราก็มักเลย มามากพี่น้อง แก้วครับ เนาะ เจ้าเลย สุดยอด ลูกเราไม่ได้ลูกโดด ใช้ลูกโดดพร้อม มันจังถึง <laughs> ยังไปเราเฮียละพังง่ายพกพกไปน้อง <laughs> มันแสบไม่ดีเด้อ มันมันดาวตัวเด้อแต่มีเวลาแวะมากินเด้อครับเด้อแถว ถนนสิรินธร ได้ตังหัวเสียงม่าน เราใส่มาเลย ตามสภาพทั้งนี้แล้ว ตามถนนสิรินธรมา <coughs> ให้เราใส่มาเลยพี่น้อง เราใส่มาเรื่อยๆ <coughs> มันจะมาเจอตอหมอสะพานเขาจะออกหัวเขาออกใต้เลาะใส่มา เดินแท็กซี่จอดได้หลาย ทั้งแท็กซี่ทั้งรถเก๋งทั้งรถตำรวจทั้งรถตำรวจอืม มันมันจอดอยู่นี่แบบ ฟ้าเรามากหรอ แต่เราเป็นคนดูแลตั้งร้าน น้ำมันเจ้า ใช่ครับ ใช่ครับ พักเหมาสวน เบิกฮะ เพื่อพางหนังผีท่านฮ้อนหมา <laughs> เนาะ คลิปนี้เอาสมัยวันเด้อครับเด้อ ฝากกดแชร์กดติดตามกด subscribe เอาทิลา JB channel นำเลยเด้อครับเด้อ ผู้ใดเห็นคลิปเราก็ได้ รู้ตัวเอาวะ <laughs> ตอนนี้ได้ห้าสิบ ห้าสิบกว่า sub แล้วละ รู้ตัวก็ถ้ากันติดกดติดตามให้ฮอด ท่านเกณฑ์กำหนดเขาท่านตับไว้ไว้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ จะได้ไล่สดคุยกันกันได้สดคุยกันสิม่วน บ่าวทิดหล่าเป็นคนบอกโน้หัวม่วน อาจจะคุยสดๆกับบ่าวทิดหล่าเฝ้าฟ้านกด ซับสไครบ์กดแชร์กดติดตามให้ ครบ เกณฑ์เขาไว้ไว้นะครับพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สำหรับครับ สำหรับคลิปนี้สำหรับครับพี่น้อง ต้องกินข้าวต้องบอก สวัสดีครับ